เดี๋ยวนี้ไม่ชอบมนุษย์อย่างหม่อมฉันและทั้งสองแล้วเหรอคะ
ทำไม
ไปชอบอีแฮร์รี่พอตเตอร์อีแม่มดเนี่ยเหรอ
ตายแล้วอีนี่ปักคอแล้วตาย
ปากดี
ผู้หญิงอะไรจมูกแหลมเปียบเชียวมึง
เสด็จพี่
พี่ชอบเหมือนนกแก้วพี่ชอบ
เพคะ เหมือนนกแก้วอย่า
เสด็จพี่
ไปไหนมาจะอาเอิม
หวายตายแล้วเรียกอาอึม
ตายอา อาซิม
อามา
นี่
คุณเสด็จ
เสด็จพี่สุวรรณวงศ์บอกมานะอีศพหมานี่เป็นใคร
ตายแล้วอีขยะเปียก
ไม่ตายแล้ว
จะไม่ส่งหมาได้ยังไงคะเสด็จพี่
ตายแล้ว
ดูสิ
น้องเข้าใจ
เสด็จพี่
น้องเข้าใจสรรหากันมาเหมือนเชียว
เสด็จพี่ผมฉันยังสงสัยว่าจะมีใครบนแบบนี้อีกไหมคะ
ทำยังไงดี
งานหน้าน่าจะไม่
ทำไม
นี่
ไหวแล้ว
มันจะมากเกินไปแล้วนะเพราะมันปากดีเกินไปรู้ไหมคนเนี้ยของใคร
ทำไมยะ ของใครฉันก็ไม่รู้นะแต่ตอน ตายแล้ว เสด็จแม่
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว
เสด็จแม่เดี๋ยว
เอาน้ำมาราดแล้ว
เดี๋ยว
หมากัดกัน
เดี๋ยวก่อน มึงไล่ตบเขาหรือมึงไล่ข่มขืนเข้ามาเนี่ยฮะนี่มึงไล่ข่มขืนไง
โอ๊ยตายแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ตาย
เขาบอกขอใหม่สิคะ
วาลี
เสด็จแม่
return ใหม่นี่
เสด็จแม่คิ้วหายไหมคะ
ช้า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 เขาบอกเมื่อกี้พ่อแม่พี่น้องเขาไม่เห็นฉากเมื่อกี้ใครอยากดูฉากเมื่อกี้ใหม่ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะอ่ะทำใหม่สิ
มาเล่นกันเองมา ปากเจอเลยอ่ะ
โอ้ยคนอื่นไม่เท่าไหร่หรอกพี่มดตกใจขาดเลย
ลูกจ๋า
ไปแล้วเสด็จแม่
เก่งจัง
ไอ้หนีไปอยู่ทางนู้นมึงเนี่ย
ลูกจ๋า
อีนี่ก็ยืนไม่ได้ห่วงภาคห่วงฝูง
ขนตาแม่ยังอยู่ครบไหมลูก
พี่เป็นใครเนี่ย
ขนตาอยู่แต่คิ้วหาย
ฮะ
เสด็จพ่อ
พระพี่นาง
มาลอย หน้าลอยตาเสด็จพี่จะยังไงบ้างมาเลยอ๋อ เห็นว่าหม่อมฉันเป็นมะเร็งเต้านมตัดทิ้งข้างเดียวแค่จะมีเมียใหม่เหรอ
ไอ้เอ้ยน้อยหรืออีนางเมียหลวง
ใครอ่ะ ทำไมไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจัดการเองครับ
กระทรวง อยุธยา
เสด็จแม่
น้อยหรืออีนางเมียหลวง
ใจเย็นๆไหมครับเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อยู่กระทรวงอยุธยาถวายเทียนน้องเข้าอังขาเอามาวันทาเป็นเมียงา
โห
อีหน้าด้านสะพานแหลก
ทำไม
มึงขึ้นรถเจ๊กแล้วไม่จ่ายสตางค์อีหน้าด้านสะพานแหลกมึงขึ้นรถเจ๊กแล้วไม่จ่ายสตางค์พอเขามาประท้วงนี่มึงก็แอบ แทงสตางค์
เดี๋ยวเจอกัน
ตัดบอลและที่บ้านยี่ขัน
ทำไม
และที่บ้านยี่ซอนฉันจะไปตัดบอลและที่บ้านยี่ขันจะตัด
ไม่ต้องโกรธไหมคะเสด็จแม่
บอลแล้วเอามาย้อนให้ผมหายกัน
มาดิ พรุ่งนี้กูจะไปบางกอกพรุ่งนี้กูจะไปบางกอกไปซื้อเอากองไปสามมุกกี้เปิดตรงนั้นเปิดตรง ให้อีนี่มันหายคัน
พรุ่งนี้กูจะไปเมืองชนไปซื้อรถยนต์มาสัก2-3 คันพรุ่งนี้กูจะไปเมืองชนแล้วไปซื้อรถยนต์สัก2-3 คันคันที่หนึ่งวิ่งไประยองคันที่สองมาสุพรรณคันที่สามงามหรูวิ่งเข้าในรูมึงจะได้หายคัน
พรุ่งนี้ฉันจะไปเมืองกรุงพรุ่งนี้ฉันจะไปเมืองกรุงไปซื้อซุงมาสักสองสามแพ้มาทิมมายำมาตำมาแย่ ละเด็ก
ผัวกูหึงมึงยังดึงออกมามึงมาขึงมึงมาฆ่าขึงไว้ขึงไว้ ผัวกูหึงกูจำไม่ได้จำฟังจังหวะก่อนโมโห
หัวขาช้าๆหน่อยค่ะ
ผัวกูหึงมึงยังดึงออกมามึงมาขึงมึงมาฆ่าขึงไว้ขึงไว้ ดึกดึกมึงนึกหิวทำไมไม่เอานิ้วเข้าไปแหย่เข้าไปใช้
พรุ่งนี้กูจะไปเมืองเพชรไปซื้อเบ็ดสักสามมุกี
ทำไมคะ
พรุ่งนี้จะไปเมืองเพชรไปซื้อเบ็ดสักสามมุกีเกี่ยวทั้งปากทั้งโพทั้งนี้ไอ้ตัวดีแล้วมันหาย
พรุ่งนี้กูจะไปเมืองเหนือไปซื้อเอาเกลือมาสัก2-3 ตัน
มึงรวยแล้วนะไปที่นู่นไปที่นี่จังเลย
ไปซื้อเอาเกลือมาสัก2-3 กันท้าตรงแรกอีแตกเป็นแผลอีสาตะแลกเจ็บๆมัน
กูนั่งดูมองดูเอ๊ะนั่นมันรู้ก็อะไร กูนั่งดูมองดูเอ๊ะนั่นมันรู้ก็อะไร เห็นว่ามันกระเพื่อมกระเพื่อมใส่งูเหลือมกำลังชัย อีหน้างอเหมือนกระวัก เฮ้ยหน้าหักเหมือนกระบวย อีหน้างอเหมือนกระวัก อีหน้าหักเหมือนกระบวยอย่ามาทำพูดพล่อยไปเลยอีร้อย หัวใจ
เดี๋ยวค่ะ
อะไร
หนูเชื่อได้เลยว่ามันร้องกรรวยมาตลอดแล้วมันจะมาลงหัวใจได้ยังไงเสด็จแม่
ใช่มันจะมาลงได้ยังไงฮะ
มึงลงใหม่เลยมึงลงหัวใจได้ยังไง
บ้านเมืองเขาร้องอย่างนี้เหรอฮะมึงร้องรวยรวยมาเนี่ย
ฝากความโมโห
แล้วมึงจะมีอะไรล่ะอีหัวช่วย
ไป
ฮะมึงอะไรกัน
เออ
ดัดจริต
ใช่
อย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้เสด็จแม่ตบมันเลยไหมคะ
อย่ากระทืบดัง
ปากจัดการมาเลย
โอ้ยเมียจ๋าเมียจ๋าเมียจ๋าหนังหัวหลุด หมดแล้วจะหมู พอแล้ว ปล่อยมันให้มันตีที่ตาย พอแล้วลูก อะไรไว้วอดหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อน 1 2 3ชัยโย เสด็จแม่ชนะเพคะ
ตายเสด็จแม่ ผมฉันไม่ยอมไม่รู้ละกูจะเสร็จใครไม่รู้แต่สวยผัวกูยังสวยอยู่เหมือนเดิมจะได้
ได้แล้ว
อีพวกนั้นไม่สวยเลยเสด็จแม่ ตาย
คุณลูกเสด็จแม่ เสด็จแม่
เสด็จแม่
เสด็จแม่สวยกว่าพระเชื่อไหมคะ
และคิดดูถ้าหม่อมฉันได้กับอีด้านลูกหม่อมฉันต้องเกิดมาเป็นง่อยแน่
อีนี่มันอยู่ของหล่อหรือเปล่าเพคะเสด็จแม่
ใครจะอยู่คลองหลอดหรืออยู่อะไรก็แล้วแต่
ตายแล้ว
ดวงแก้ว
เสด็จแม่ยา
เดี๋ยวก่อนนะ ถึงเวลาจำวัดแล้ว เฮ้ยเจ้าวาดให้กูเล่นกูแค่นี้เฮ้ยให้กูเล่นแค่นี้
ไม่ได้ แค่นี้ไม่ได้
เดี๋ยวออกไม่ได้
เฮ้ยจริงๆจะต้องไปบงอาบัติ หายตอนเย็น6 โมงก็ไม่ได้ทำวัดทีนะ ขอไปก่อนนะ
โอ้โห
ไปไหน
เดี๋ยวใจเย็นๆเมียจ๋าเมียจ๋า
ไม่ได้เลยไหมคะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตัดสินความมาดีนี้เลย
อ๋อ
จะยังไงดีอีสอง
ชอบใช่ไหมน่ะ
จ้าจ้าจ้า
อีจมูกโด่งๆนะ
อะไร
มามามาแม่มึงแม่มึงปองดองกันนะ
ไม่ได้เลยไหมคะ
โอ้แม่เมียงาม สามนา
จะให้ยอมได้ยังไง ทำทีละปากหวานนะ
พี่จะไม่หา นวลน้อง
ไม่ต้อง
จะขอ
งอน
เป็นผู้
เหนื่อยด้วย
อยู่ประคอง พี่จะ รักน้องไม่นาย
จะให้ปองดองคอยดู
อ่ะ
วันนี้ขอสู้ ขอท้า ถึงตัวจะตาย
เสด็จพ่อ
ไว้ที่ว่า วันนี้ขอลาลูกไร
ดีกันดีกัน
แล้วจะสวนเส ศึกมเหสี คงได้สวนเส ศึกมเหสี
แม่ยาย
ได้ฟังคำพี่ พูดพร่ำ ห กพี่ยกย่อง ไม่ว่าสองหรือสาม สำหรับคนงามว่าไง
จะใจเย็นๆแม่คุณ
จะว่าไง
ยอมดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
อย่างไรไม่รู้
ตรงหูหาย
ขอเพียงได้อยู่ใกล้ผัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปากเหี้ยโปกทั้งวัน
พูดอะไรพูดดีนะ
ก็ลิเกไง มึงเกี่ยวอะไรกูไม่ได้ว่าพระนะกูพูดถึงลิเก
อย่างไรก็ ไม่ว่า ขอเพียงตัวข้าใกล้ผัว มีเมียหน้าเหี้ยทำตัวชั่
แหม
ว
นี่นี่ นี่ขนาดมึงหัวโปกแล้วนะมึงยังจะตอแหลอีกเหรอ
ขอ อยู่ใกล้ผัวใช้ได้
พ่อเขาลงตัวแล้ว
ให้มันใส่เหลือเกิน